สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนบ้านที่โคราชก้อง สหรัถอยู่กินกับหวานใจ สามสิบ ปี อีกหนึ่งนักร้องและนักแสดงมากความสามารถที่ใครหลายคนรักนั่นคือก้อง สหรัถ สังคปรีชาปัจจุบันอายุ ห้าสิบสี่ ปีเกิดเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นบุตรคนโตจากทั้งหมดสองคนของวีรพงษ์สังคปรีชากับสมวรรณหรือสกุลเดิมสวัสดิ์ชูโตมีน้องชายชื่อเกณฑ์ฐากูลสังคปรีชาทั้งนี้ทางด้านชีวิตรักของก้องคบหากับแฟนสาวนอกวงการกว่า สามสิบ ปีชื่อเก๋โดยก้องเคยเปิดใจว่าเจอกันตั้งแต่สมัยเรียนแล้วครับเริ่มจากกันเป็นเพื่อนกันค่อยๆขยับเป็นเพื่อนสนิทจนกลายเป็นแฟนเขาก็เป็นคนเรียบง่ายเป็นคนที่ไม่ฟุ้งเฟ้ออะไรจนทุกวันนี้ครับก็มีทุกอย่างเขาก็ยังเหมือนเดิมเขาก็ไม่ได้ฟุ้งเฟ้อว่าต้องมีของแบรนด์เนมใช้กลับเป็นอีกมุมหนึ่งซะอีกที่เขาไม่ได้ฟุ้งเฟ้อไปกับสิ่งที่ทุกคนอยากได้คนคนนี้เหมือนเดิมตั้งแต่ต้นจนมาถึงวันนี้เขาก็ยังเหมือนเดิมอยู่เขาไม่ได้ฟุ้งเฟ้อไปกับความมีหรือความไม่มีแล้วก็มีจิตที่เมตตากับสัตว์กับคนอะไรอย่างนี้เห็นอะไรเขาก็อยากช่วยไปหมดเรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยครับและในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมบ้านที่พักส่วนตัวของก้อง สหรัถโดยเป็นพื้นที่แถบอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาโดยเขาสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นเอาไว้เป็นที่พักผ่อนของครอบครัวนั่นเองเรียกได้ว่าสวยงามน่าอยู่มากๆนอกจากนี้เขายังเผยถึงเรื่องแต่งงานเอาไว้ว่าเฉยๆผมว่ามันไม่จำเป็นไม่รู้นะไม่ต้องเชื่อตามผมก็ได้ผมก็คิดว่ามันเป็นแค่วันวันหนึ่งที่จัดงานขึ้นมาแล้วก็เชิญแขกมาเยอะๆแล้วก็พอแขกทุกคนกลับบ้านไปทุกอย่างก็เหมือนเดิมแล้วก็กลับมาอยู่กันสองคนเหมือนเดิมผมว่าเรื่องความเข้าใจน่าจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดความรักนั้นมันเกิดขึ้นตอนช่วงแรกช่วงโปรโมชั่น สองถึงสาม ปีแรกความรักอะไรๆก็ดีไปหมดพอมันผ่านไป สองถึงสาม ปีความจริงมันก็เริ่มมาว่าเราเป็นยังไงเขาเป็นยังไงคราวนี้พอเราเป็นยังไงเขาเป็นยังไงมันอยู่ที่ว่าเราจะรับกันได้ไหมความเป็นเขาในความเป็นเรามันก็ต้องถอยกันคนละก้าวเข้าใจกันมันถึงจะยาวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ